อ่าสวัสดีครับแล้วก็จะมาสอนการ ติดตั้ง ติดตั้ง MC-ETSG กันนะ อย่างแรกเข้า Google พิมพ์ MC-ETSG Enter เข้าที่เฟซนะครับ เลื่อนลงมากดเข้าที่เว็บไซต์ แล้วกดดาวน์โหลด อ่าอันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะ ดาวน์โหลดเสร็จก็ พับจอลงมา แล้วกดเข้าที่ไฟล์ กดเข้าที่ไฟล์ก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะเข้าที่ App Data App Data นะครับ พิมพ์นี้ App Data Enter ถ้ามีตัวเกมเก่าอยู่แล้วให้ลบตัวเกมเก่าออก delete delete เสร็จแล้วให้ดึงอันนี้ใส่เข้าไป รอครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคเครื่อง ถ้าสเปคเครื่องแรงก็อาจจะเร็วหน่อย อ่า ได้แล้วครับ ตัวนี้ นี่ก็ปิดไป แล้วก็เราจะรันด้วยตัวนี้นะครับ ใช้ Minecraft เอส พี เข้าไม่ได้นะ ต้องใช้ตัว MC-ETSG ตัวนี้ กดเลย แล้วก็รออัพแพ็กครับ อัพแพ็กนี่ขึ้นอยู่กับเน็ตความเร็วเน็ตนะฮะ ถ้าเน็ตแรงก็จะเร็ว อัพครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดมีของอะไรใหม่ๆมาก็ต้องอัพอีกครับ อ่า แล้วกด start เกม อ่า จากนั้นใส่ชื่อตัวละคร อันนี้ใส่ชื่อไว้แล้วนะ ลบออกแล้วใส่ชื่อตัวละครตรงนี้ แล้วกด play อ่า เราจะเข้าตัวเกมมานะครับ อ่า พอเข้าได้แล้วก็ กด นี่ครับเซิร์ฟ อ่า โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ บาย